บอร์ดไม่เสียนะครับ นี่ก็พร้อมใช้งานนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาซ่อมเตารีดไอน้ำยี่ห้อ PHILIPS นะครับรุ่นนี้ครับ อาการคือฉีดน้ำไม่ออกนะครับฉีดน้ำไม่ออก ก็มาตรวจเช็คแล้วนะครับ นี่ครับปั๊มเสียนะครับ อันนี้ตัวเก่านะครับตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เวลาเราเปลี่ยนปั๊มนี่ มันมีตัวนี้นะครับที่รัดอยู่ เรา พอเราแกะแล้วเราใส่กลับไม่ได้นะครับตัวนี้เราต้องหาตัวนี้มา มาใส่แทนนะครับตัวนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณหนึ่งซมนะครับ สายมันจะหนึ่งซมเราหาแบบนี้มาใส่แทนนะครับ ตัวนี้มากับเครื่องนี้มัน พอแกะแล้วมันจะใส่คืนไม่ได้นะครับต้องหาแบบนี้มาใส่นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ เวลาไขมันก็จะเป็นประแจแบบนี้นะครับ รูปดาวนะครับตัวนี้ กับ ไขควงแฉกนะครับ อันนี้ก็ต้องมีไว้ไม่งั้นก็จะไขไม่ได้นะ อันนี้ ต้องรู้ระบบมันด้วยนะครับเพราะว่า ตอนแรกผม ไม่คุ้นเคยนะครับเพราะว่าเคยซ่อมแต่อิเล็กโทรลัก พอมาเจอ PHILIPS แล้วก็งงอยู่ตั้งนานนะครับนึกว่าบอร์ดเสียนะครับ คือตัวนี้เวลาเรา เราเปลี่ยนปั๊มหรืออะไรเนี่ย ตัวนี้เยาออกนะครับถ้าเราไปวางไว้ข้างนอก แล้วไปเปิดให้ปั๊มทำงานนี่ปั๊มจะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่ามันน่าจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องใส่ไว้อย่างนี้นะครับ ปั๊มปั๊มถึงจะทำงาน ปั๊มถึงจะทำงาน ตอนตอนแรกผมก็เอา ช่วงรองเครื่องก็เอาไว้เอาไว้ข้างนอกนะครับ ผมจะเอาเอาไม้วางนะครับ ไม้วาง ผมก็ลองเปิดปั๊มดูปรากฏว่าไม่ติดนะครับ ก็งงอยู่ตั้งนานพอนี้ใส่ ปรากฏว่าปั๊มทำงานนะครับ ปั๊มทำงานแต่น้ำไม่ออกนะครับเพราะว่าปั๊มเสีย คอยนี่ดีนะครับแต่ว่าไอ้ลิ้นวาล์วข้างในมันมันขาดแล้วมันทำให้ปั๊มน้ำไม่ออกแต่ปั๊มทำงานนะครับ ก็เลย เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เครื่องนี้ มันมันต้องมีเสียงนะครับ เสียงตีด ถึงจะฉีดน้ำได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอิเล็กโทรลักซ์นี่มันจะมีไฟโชว์ ไม่มีเสียงจะมีไฟขาวโชว์แต่ PHILIPS เนี่ยจะมีเสียงตีด ถึงจะฉีดกดฉีดน้ำได้นะครับ ถ้าไม่มีเสียงตีดนี่กดยังไงก็ไม่ออกนะครับ บางทีเราต้องเรียนรู้ระบบมันนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ตัวตัวนี้เนี่ยมันมันจะมีแม่เหล็กนะครับตัวนี้ แม่เหล็ก แล้วก็ตรงนี้มันก็จะตรวจรับกันนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้มัน ปั๊มก็ไม่ทำงานเพราะว่ามันจะมีแม่แม่เหล็กอยู่ตรงนี้ แล้วเครื่องมันก็จะร้องนะครับตัวนี้ อันนี้ผมก็ลองมาแล้วนะครับตัวนี้ ก็ฉีดได้ปกติ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็รื้อไม่ยากครับตัวนี้ ให้ดูข้างใน ตอนแรกผมไม่เข้าใจก็นึกว่าบอร์ดเสียนะครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ต้องระวังสายนะครับ มันจะมีสาย อันนี้มันสั้นนะครับนี่สาย สายระบายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหม้อต้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำนะครับ อันนี้ก็โซลีนอยด์นะครับ อันนี้ก็ปั้มน้ำ อันนี้ก็บอร์ดนะครับนี่บอร์ดบอร์ดสั่งงานควบคุม อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ อันนี้เซ็นเซอร์ ระดับเซ็นเซอร์น้ำนะครับ น้ำน้ำตัวนี้นะครับ เนี่ยน้ำตัวนี้ถ้าเราไม่ใส่มันก็จะไม่ไม่ติด ครับ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ระดับน้ำตัวนี้ อันนี้ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่สายนะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้ครับ ก็ คือถ้าเราไม่เข้าใจระบบก็นึกว่าบอร์ดไม่สั่งงาน แต่ว่าบางทีต้องเรียนรู้นะครับ แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะ เพราะผมจะถนัดอิเล็กทรอนิกส์มากกว่า ตอนนี้ก็ทำความเข้าใจก็ หายสงสัยแล้ว บอร์ดไม่เสียนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะ อันนี้ก็ยังไม่เก็บความเรียบร้อยเพิ่งเปลี่ยนปั๊มนะครับ ปั๊มรุ่นนี้มันต้องแกะบอร์ดออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันมันซ่อนอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่แกะพวกนี้ออกมันจะเปลี่ยนไม่ได้ ผมก็ใส่ตัวนี้แทนนะครับตัวนี้ นี่นี่ ใส่ตัวนี้แทน ประมาณ อันนี้ประมาณ วัดให้ดู ตัวนี้เส้นเส้นนี้ หนึ่งซมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง เราก็หาตัวรับประมาณหนึ่งซมนะครับ เพราะว่าตัวนี้ตัวนี้แกะแล้วมันใส่ใส่คืนไม่ได้นะครับ ก็ก็มีตัวนี้ที่ต้องเปลี่ยน ส่วนปั๊มมันก็มาครบนะครับ เราก็แค่ เสียบใส่ นะครับ เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมก็เทสคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวปั๊มตัวเสียครับตัวนี้ ครับผมจะเทสให้ดูนะครับ ตอนนี้ มันมันจะมีน้ำอยู่ในนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเทสแล้วมันก็ยังร้อนอุ่นๆอยู่ครับ ตอนนี้ผมก็เสียบปลั๊กแล้ว ผมจะลองเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่อง ไฟขึ้นแล้ว ต้องรอจนมันดังตี๊ดนะครับ มันถึงจะฉีดน้ำได้นะครับ ก็ใช้เวลาสักพักนะครับ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจระบบมันก็จะงง เนี่ย ถ้าไม่มีเสียงตี๊ดเนี่ยเรากดกดยังไงก็ไม่ออกแล้ว ต้องรอเสียงตี๊ดนะครับ ปั๊มจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าน้ำยังเต็มแท้งอยู่เพราะว่าผมได้ลองมาบ้างแล้วนะครับ มันก็เลยอัดเต็มแท้งอยู่ แต่ว่าแค่ความร้อนไม่ได้ก็เลยรอความร้อนนะครับ ก็กินกระแสอยู่ประมาณตอนนี้ตัดนะครับ ประมาณเก้าแอมป์นะครับเพราะว่ามันจะมีสองส่วนที่กินกระแสทำความร้อน เตารีดหน้าเตารีดกับหม้อต้มนะครับรวมกันอยู่ประมาณเก้าแอมป์กว่านะครับเท่าเท่าที่ผมวัดดู ตอนนี้มันตัดไปบางส่วนแล้วก็เลยไม่ถึงเก้าแอมป์นะ นี้ ต้องรอให้มันดังตีดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าอุณหภูมิไม่ได้มันจะฉีดน้ำไม่ได้นะ เพราะว่าถ้ามันร้อนไม่เป็นไอมันน้ำจะหยดนะครับ อันนี้ต้องรอให้ดังตีดก่อนนะ น้ำน้ำในหม้อต้มก็เต็ม ครับ อุณหภูมิยังไม่ได้นะ PHILIPS ค่อนข้างนานนะ ต้องรอเวลานะครับ รอสัญญาณ ไม่ได้ครับ บางคนไม่เข้าใจนึกว่าบอร์ดเสียนะครับแต่ว่า เรา อันนี้ได้แล้วครับถ้าดังตีดอย่างนี้เนี่ยกด เนี่ยได้แล้ว ได้นะ โอเคได้นะต้องต้องรอให้อุณหภูมิมันได้มันเครื่องมันก็จะดังตีดแล้วก็ใช้ได้ปกตินะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนปั๊มนะครับ พอเปลี่ยนปั๊ม เราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนี่เนี่ย คือเดิมๆมันกับเครื่องมันจะมาตัวนี้แกะแล้วใส่ไม่ได้ครับต้องเอาแบบนี้ใส่ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งซมนะครับก็หาหามาเตรียมไว้เลย นะครับ อันนี้ปั๊มก็จะทำงาน ถ้าน้ำพร่องปั๊มก็จะ ปั๊มนะครับ พอเต็ม กดฉีด อันนี้มันประมาณแปดบาร์นะครับตัวนี้ แรงดัน เสียงปั๊มทำงานปั๊มใหม่นะครับตอนนี้เปลี่ยนเข้า เดี๋ยวครับถ้าเราเปลี่ยนปั๊มก็ต้องเตรียมอันนี้ไว้ด้วยนะครับ เครื่องมือก็จะมี ต้องมีประแจตัวนี้นะประแจตัวนี้ นะครับ กับไขควงแฉกน็อตประมาณหกตัวนะครับไม่เยอะนะ นี่ก็เสียงปั๊มทำงานนะครับ จะฉีดนะ โอเคครับซ่อมเรียบร้อยพร้อมส่งงานนะครับ ปั๊มก็ทำงาน แต่ก็ตอนมาแรกๆปั๊มทำงานแต่ไม่มีน้ำนะครับ แต่อันนี้ เพราะว่าลิ้นลิ้นวาล์วตัวนี้มันมันจะเสียง่ายนะครับ อันนี้ก็สมบูรณ์ละใช้งานได้ปกติครับ สำหรับคลิปนี้ในการตรวจซ่อมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ